กลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะเรียกประชุมคณะกรรมการจัดระเบียบชายหาดหัวหินซึ่งล่าสุดนะคะก็ได้มีมติให้คืนความสวยงามให้ชายหาดหัวหินค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดระเบียบชายหาดหัวหินนายสุทธิพงษ์คล้ายอุดมนายอำเภอหัวหินพันเอกสุรเดชประเคนรีรองผู้บังคับการมณฑลทหารบกที่ 15 นายนพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินตลอดจนผู้แทนจากสถานีตำรวจภูธรหัวหินตำรวจท่องเที่ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและตัวแทนจากผู้ประกอบการร้านค้าชายหาดหัวหินเพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานการจัดระเบียบชายหาดหัวหินซึ่งได้มีมาตรการในการจัดพื้นที่สำหรับวางเตียงร่มชายหาดมาตรการควบคุมราคาสินค้าไม่ให้มีการจำหน่ายสินค้าราคาแพงรวมทั้งผลการทำข้อตกลงร่วมกันในการค้าขายในพื้นที่ชายหาดที่อยู่นอกเขตผ่อนผันของกระทรวงมหาดไทยตลอดแนวชายหาดตั้งแต่หัวหินถึงหาดเขาตะเกียบทั้งนี้คณะกรรมการได้รายงานถึงปัญหาที่พบโดยแบ่งออกเป็น2กลุ่มคือบริเวณทางลงชายหาดทะเลข้างโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์หัวหินซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับการผ่อนผันจากกระทรวงมหาดไทยให้ผู้ประกอบการจำนวน 22 รายสามารถใช้พื้นที่ได้แต่จะต้องปฏิบัติตามมาตรการในการจัดสรรพื้นที่ทางเดินสำหรับนักท่องเที่ยวพื้นที่การวางเตียงและร่มชายหาดพบว่าในช่วงฤดูมรสุมผู้ค้าบางรายไม่ตั้งเตียงในพื้นที่ที่กำหนดจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบและมีการภาคทัณฑ์ไปแล้วพร้อมกันนี้ได้ให้ถือปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัดค่ะส่วนผู้ค้าชายหาดที่อยู่นอกเขตผ่อนผันคณะกรรมการได้มีมติทำข้อตกลงร่วมกันระหว่างผู้ค้าเจ้าของที่ดินและหน่วยงานโดยจะต้องได้รับความยินยอมร่วมกันซึ่งพบปัญหาหลักคือเจ้าของพื้นที่แสดงเจตนาไม่ยินยอมให้ผู้ค้าใช้พื้นที่แต่ผู้ค้าก็ไม่โยกย้ายร้านออกทำให้มีการร้องเรียนเข้ามาหลายรายนอกจากนี้ผู้ค้าบางรายก็ไม่ได้เข้ามาทำข้อตกลงกับทางหน่วยงานที่รับผิดชอบค่ะ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะได้กล่าวถึงการติดตามความคืบหน้าในการจัดระเบียบชายหาดพบว่ายังมีปัญหาในหลายด้านในส่วนของผู้ประกอบการ 22 รายได้มีการกำชับไม่ให้ปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัดส่วนผู้ค้าที่อยู่นอกเขตผ่อนผันจำนวน 44 รายซึ่งพบว่ามีการร้องเรียนในหลายด้านล่าสุดได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหาเพื่อหาทางแก้ไขร่วมกันโดยที่ประชุมวันนี้ได้มีมติในการคืนความสวยงามให้ชายหาดหัวหินโดยให้ผู้ค้าจำนวน 44 รายย้ายร้านค้าทั้งหมดออกไปจากชายหาดตลอดแนวระยะทางราว 4 กิโลเมตรตั้งแต่หาดหัวหินไปจนถึงหาดหัวดอนไปอยู่ในพื้นที่ใหม่บริเวณพื้นที่สาธารณะหาดหัวดอนโดยพื้นที่นี้จะประกาศเป็นจุดผ่อนผันตามระเบียบราชการต่อไป โดยพื้นที่ใหม่แห่งนี้นะคะจะมีการจัดสรรพื้นที่จอดรถห้องน้ำสาธารณะและประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการ ซึ่งที่ประชุมทั้งหน่วยงานภาครัฐและตัวแทนผู้ค้าต่างก็ยอมรับ โดยจะเริ่มดำเนินการภายในวันที่ 18 มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ